จ่อคลิปก่อน วิ่งงอ
ตับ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 
นี่ครับแม่น้ำลายกันใส่จอกูเลยครับ ไม่จะพูดไหม
คุณถ่ายอยู่เหรอครับเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ
สวัสดีครับนี่คุณทีนะครับ สวัสดีครับนี่ผมนะครับได้แบบนี้นะครับทำไมกูต้องเป็นแอร์เบลด้วยเนี่ย วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการแดกcokeแบบธรรมชาติของคนเรานะครับในยุคนี้นะครับการกินcokeได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นยอดฮิตติดโลกเลยก็เป็นได้ครับของนี้ของมาติดตลาดครับ
กูถ่าย coke มึงหน่อย ครับ coke นี่หายากมากเลยนะฮะหาได้จากตลาดนะฮะ
ฮะ
ตลาดหาได้จากทุกที่เลยหายากมากเลยค่ะหาได้จากทุกที่เลย
ครับ ขนาดเหมืองมันยังไม่มีอะครับบ้านพ่อเหมืองอยู่นะ
ขนาดเหมืองยังมีลาวาให้กูแดกครับ
โดนตอนแรกนะครับคุณต้องใส่น้ำแข็งก่อนนะฮะ
อุ้ย
น้ำแข็งนะไม่ใช่น้ำขิงนะฮะน้ำแข็งนะแล้วหลังจากนั้นคุณก็
แต่กู ควายแข็งมามันไม่ใช่น้ำแข็ง
แล้วหลังจากนั้นคุณก็ใส่cokeที่คุณหามาได้อย่างยากลำบากก็ต้องผ่านด่านพ่อแม่ไปเนี่ยนะครับไปเทลงไปครับ แล้วหลังจากนั้นครับมันจะเกิดโบ๊ะนะครับไม่ใช่ครับ
นะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับสุดหล่อครับ
เดี๋ยวก่อนนะ มึงเข้าเรื่องก่อนฮะ
ฮะ
เราไปสู่โลกภายนอกกันครับ
ใช่ครับเราจะไปกินcokeให้โลกรู้ครับ
จบ จบไปกินcokeให้โลกรู้ เก๋แหม่แปะ
เชื่อ
จบ
โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีครับมีcoke ดี
มี coke ที่ดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่เมืองภายนอกแล้วนะครับ
ที่ตอนนี้เราก็อยู่ในโลกภายนอกแล้วครับ
เราก็จะไปหาคนถ่ายแฟนคนถ่ายกันนะครับ
จะถ่าย